รถเข้าใหม่ตัวท็อปสุดเลยนะคะ คันนี้ราคาโคตรถูกนะ อัลติส หนึ่งจุดแปด วี ปี สองพันสิบเก้า นะคะ รถหน่วยงานปลดระวางประวัติศูนย์ ฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพันห้าร้อย เท่านั้นนะ ฟังก์ชันจัดหนักจัดเต็มมาให้เลยนะคะ เป็นตัวท็อปสุดนะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพันห้าร้อย เท่านั้นนะ ลูกค้าที่มองหารถไว้ใช้งานอยู่นะคะ ห้ามพลาดคันนี้เลย ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ ใครสนใจรีบติดต่อกันเข้ามาได้ หรือว่ารับชมให้จบคลิปนะคะ คันนี้ได้ไป รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับณัฐเพชรยนต์อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ มีรถเข้าใหม่นะคะ ราคาถูกๆมานำเสนอให้ได้ชมกัน เป็นตัวท็อปสุดเลยนะคะ รถหน่วยงานธนาคารปลดระวางนะ ใครเป็นสาวกอัลติสห้ามพลาดเลยนะคะ ตัว หนึ่งจุดแปด วี ปี สองพันสิบเก้า นะคะ สภาพสวยๆเลยเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆนะคะ ใครสนใจนะ หรือว่ามองหารถไว้ใช้งานอยู่นะคะ ห้ามพลาดเลยนะ รีบติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ เบอร์โทรนัดศูนย์เก้าแปด สองหกศูนย์ เก้าห้าแปดเจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมาแอดไลน์มาได้เลยนะ ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ เป็นตัวท็อปสุด ฟังก์ชันจัดเต็มมาให้เลยนะคะ ราคาค่าตัวโคตรถูกเลยนะ เพียง สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ฟรีดาวน์นะ ผ่อนแค่ เจ็ดพันห้าร้อย เท่านั้นนะคะ ใครสนใจรีบโทรหานัดได้นะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ สภาพสวยๆ การันตีโครงสร้างให้เลยนะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะคะ ได้เป็นตัวท็อปสุดเลยนะ ห้ามพลาดเลยนะคะ ลูกค้าแนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกป้ายทะเบียนนี้เลยนะ แปดกไก่พอพึ่ง หนึ่งเจ็ดหกหก กรุงเทพมหานครนะคะ เป็นโฉมไม่ได้เชนกระจังหน้าโครเมียมสองเส้นนะคะ โลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียม ไฟหน้าของรถคันนี้นะคะ ได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ โคมใสๆสวยๆนะคะ มาพร้อมกับไฟ daytime ไม่มีรอยแตกรอยร้าว มีไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นรถสีดำเดิมแท้จากโรงงานนะคะ ลูกค้าใครสนใจหรือว่ามองหารถไว้ใช้งานอยู่ ห้ามพลาดคันนี้เลยนะ บอกเลยว่าฟังก์ชันจัดเต็มมาให้จากโรงงานนะคะ เป็นตัวท็อปสุดเลยนะ ได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ สันเหลี่ยมคมตรงฝากระโปรงหรือว่าด้านข้างตัวรถนะคะ มีให้เห็นชัดเจนเลย ไม่มีร่องรอยลักยิ้มนะคะ ตัวล้อนะคะ ได้เป็นล้อแม็กอลลอยปัดเงาสองสี แม็กเดิมแท้จากโรงงานนะคะ น็อตห้ารูโลโก้ตรงกลางนะคะ ยางเป็นยางมิชลินอ่ะขออภัยคันนี้ได้เป็นยางยี่ห้อมิสโตนนะคะ ยางปี สองพันยี่สิบสาม เลยนะ ยางปีใหม่ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะ คันนี้ขอบ สิบหก นิ้วนะ ช่วงล่างของรถเดิมๆ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้ม มาร์กแต้มสีจากโรงงานตรงเบ้าโช้คนะคะ มีให้เห็นชัดเจนเลย ซีลเดิมจากโรงงานหัวน็อตไม่มีขยับเขยื้อนนะ ได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ ลูกค้าราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะ เป็นตัวท็อปสุดเลยนะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ ไฟเลี้ยวติดให้ตรงกระจกมองข้าง ติดฟิล์มมาให้รอบคันเรียบร้อยแล้วด้วยนะ กระจกเดิมแท้จากโรงงาน โลโก้โตโยต้านะคะ มีติดอยู่ชัดเจนนะ มือจับประตูสีด้านนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยผ่ากลางด้วยเส้นโครเมียม เป็นเอกลักษณ์เด่นๆของตัวอัลติสนะคะ กุญแจนะคะ เป็นระบบ Smart Entry เรียบร้อยแล้วนะคะ กุญแจรีโมทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในของรถกันนะ บอกเลยว่าฟังก์ชันเนี่ยจัดเต็มมาให้เลยนะคะ ภายในของรถนะคะ ตกแต่งเป็นโทนสีดำนะคะ เบาะไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะลูกค้าตัวท็อปสุดได้เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะคะ มาพร้อมกับปุ่ม Engine Start นะคะ กุญแจ Keyless Start มือ แอร์กลมๆหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศากระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ พวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ด้วยนะ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ มีระบบสั่งการด้วยเสียงนะ เชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะ ไม่พอนะ คันนี้มาพร้อมกับ Paddle Shift นะคะ แล้วก็ตัว Cruise Control นะคะ Paddle Shift นะลูกค้าสามารถ change เกียร์ได้เลยนะคะ เวลาที่ขับขึ้นเขาลงเขานะ ลูกค้า change เกียร์ได้จากตรงพวงมาลัยเลยนะ หรือว่าตัว Cruise Control นะคะ ล็อกความเร็วของรถได้นะ เวลาเราขับรถเดินทางไกลๆเนี่ย สามารถล็อกความเร็วได้เลยนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าฟังก์ชันจัดเต็มให้เลยนะ เป็นตัวท็อปสุดเลยนะคะสำหรับเลขไมล์นะคะคันนี้ ขอคนที่ไม่ซีเรียสเลขไมล์นะ ได้รถตัวท็อปนะคะ ราคาถูกแต่ว่าคันนี้เลขไมล์ค่อนข้างสูงนิดนึงนะ แต่ว่าประวัติศูนย์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เลขไมล์ของรถคันนี้อยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน โลนะลูกค้า ใครที่ไม่ซีเรียสเรื่องเลขไมล์นะคะ คันนี้นัดแนะนำเลยตอบโจทย์แน่นอนนะ เป็นตัวท็อปสุดนะคะ รถหน่วยงานธนาคารปลดระวางนะคะ ประวัติศูนย์ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว ซึ่งข้อดีของรถหน่วยงานนะ การเช็คระยะ การ maintenance หรือว่าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ยก็คือเปลี่ยนศูนย์อยู่แล้วนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ ในส่วนของฟังก์ชันเพิ่มเติมนะคะ ของรุ่นนี้ก็คือตัวจอ Android นะตัวจอติดตั้งมาให้จากโรงงานนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายโทรศัพท์ได้นะคะ เท่านี้ไม่พอนะลูกค้า มีระบบนำทาง Navigator มาให้ด้วยนะคะ ติดตั้งมาให้จากโรงงานเลยนะ ตัวแอร์นะคะ เป็นแอร์ออโต้เกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ เกียร์ ซี วี ที เจ็ด speed นะคะ ภายในสวยๆเลยนะ ไม่ช้ำนะคะ เท่านี้ยังไม่พอนะคะ ลูกค้าขาตัวนี้กระจกมองข้างนะคะ ดีไซน์มาเหมือนแคมรี่เลยนะลูกค้า เดี๋ยวนัดส่องตรงกระจกมองข้างให้ดูนะคะ เวลาที่เราใส่เกียร์ถอยหลังนะคะ ตัวกระจกเนี่ยเขาจะปรับมุมองศาให้เราอัตโนมัติเลยเห็นไหมเอ่ย อ่า นี่นะ อ่ะ ใส่เกียร์ P ใหม่ เวลาใส่เกียร์ถอยหลังนะคะ ลูกค้ากระจกนะคะ ปรับให้เราออโต้เลยนะ มองมุมอับด้านข้างนะคะ คือแบบดีไซน์มาคล้ายแคมรี่เลยนะ เท่านี้ยังไม่พอนะคะ มีกล้องถอยหลังนะคะ ติดตั้งมาให้จากโรงงานเรียบร้อยแล้วด้วยนะ บอกเลยว่าฟังก์ชันจัดเต็มให้เลยนะคะ กระจกมองด้านหลังนะคะ ก็คือปรับ ปรับแสงออโต้ด้วยนะ ลูกค้าบอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะ ผ่อนแค่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นได้รถตัวท็อปไปใช้งานกันเลยนะคะฝ้าเพดานไม่มีคราบสกปรกเลอะเทอะนะ เบาะหนังสีดำนะคะ เบาะไฟฟ้าคู่หน้าด้วยนะ บอกเลยว่าโคตรคุ้มใครสนใจห้ามพลาดนะคะ ในส่วนของหัวน็อตซอกประตู สีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยไขหรือว่ารอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะ เช็คประวัติกับศูนย์โตโยต้าได้เลย ข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศนะคะ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอนนะคะ โครงสร้างเดิม บอดี้เดิมทั้งคันนะ มาดูกันต่อในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ลูกค้า บอดี้กว้างๆนั่งสบายนะคะ มีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังสองฝั่งไว้เก็บสัมภาระได้ ที่เสียบชาร์จไฟด้านหลังสองรูนะคะ เบาะด้านหลังนะคะ มาพร้อมกับที่พักแขนตรงกลางนะลูกค้า ดึงลงมานะคะ เป็นที่พักแขนที่วางแก้วน้ำได้อีกด้วยนะ เท่านี้ยังไม่พอนะคะ มีม่านบังแดดด้านหลังให้ด้วยนะลูกค้านี่เหมือนแคมรี่เลยนะคะ แต่ว่าแคมรี่เนี่ยเขาจะเป็นม่านหลังไฟฟ้านะ แต่ตัวอันติสเนี่ยก็คือตัว V นะคะ จะเป็นแบบอัตโนมือนะลูกค้าดึงขึ้นดึงลงเองได้เลยนะคะ อันนี้เป็นฟังก์ชันที่แบบจัดเต็มมาให้สำหรับรถตัวท็อปเท่านั้นนะคะ ยังไม่พอนะคะคันนี้พับเบาะได้อีกด้วยนะคะสำหรับเบาะด้านหลังเนี่ยอ่านี่เลย อันติสพับเบาะได้เฉพาะตัว V เท่านั้นนะคะ สามารถพับเบาะได้ทั้งสองฝั่งเลยนะลูกค้านี่ ดีไซน์ฟังก์ชันเนี่ยจัดเต็มมาให้เลยนะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ ลูกค้านัดแนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะ ราคานะคะ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองสำหรับลูกค้าที่ไม่ซีเรียสเลขไมล์นะ เพราะว่าตัวอันติสเนี่ยนิยมนำไปทำเป็นรถแท็กซี่นะคะ ซึ่งรถแท็กซี่เนี่ยเขาวิ่งใช้งานกันทีเป็นล้านล้านโล แปดแสน เก้าแสนโลก็มีนะคะ คันนี้ สองแสนหนึ่งหมื่น โลนะ ประวัติศูนย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ วิ่งใช้งานได้อีกยาวๆนะสำหรับใครที่ไม่ซีเรียสเลขไมล์นะคะ อยากได้รถตัวท็อป ราคาถูกผ่อนสบาย คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ ไฟท้ายนะคะ ดีไซน์มาให้สวยงามนะ เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าว ไฟทับทิมติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้ว ป้ายทะเบียนนี้เลยนะ แปดกไก่ผอพึ่ง เจ็ด อ่า หนึ่งเจ็ดหกหก กรุงเทพมหานครนะคะ อ่าเป็นตัว หนึ่งจุดแปด วี ปี สิบเก้า นะ รถหน่วยงานธนาคารปลดระวางนะ บอกเลยว่าโคตรสวยนะ ใครสนใจห้ามพลาดนะคะ มาดูบอดี้ด้านหลังกันต่อนะคะสำหรับห้องเก็บสัมภาระด้านหลัง คันนี้ มีถาดท้ายมาให้ด้วยเลย ลูกค้าบอกเลยว่าสภาพพร้อมใช้เลยนะคันนี้ ไฟท้ายเดิมแท้จากโรงงาน ยี่ห้อไทยโคอิโตะนะคะ โลโก้มีติดอยู่ชัดเจนนะคะ ตะเข็บรอยเย็บเม็ดอาร์ตคือเดิมๆเลยนะ หัวน็อตนะคะ ฝากระโปรงด้านหลังสีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยไขหรือว่ารอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆการันตีให้เลยนะ กระจกหลังเดิมแท้จากโรงงานนะคะก ไฟท้ายหนึ่งฝั่งเนี่ยสีเดียวกับอ่าขออภัยไฟท้ายหนึ่งฝั่งยี่ห้อนะคะไทยโคยโตเดิมแท้จากโรงงานนะคะตัวคานด้านหลังคานตรงๆไม่มีคดไม่มีงอไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อเลยนะบอกเลยว่าสภาพสวยมากนะคะในส่วนของบอดี้ด้านล่างล้ออะไหล่เครื่องมือแม่แรงครบเลยนะคะซีลเดิมจากโรงงานสีขาวไข่ไก่นะไม่มีคราบสนิมกัดกินนะคะเม็ดอาร์ตมีให้เห็นชัดเจนนะสภาพสวยมากลูกค้าขาใครสนใจนะแนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะฟรีดาวน์ได้เลยนะคะผ่อนแค่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นรายได้สองเท่าของค่างวดนะคะออกรถคนเดียวได้เลยไม่ต้องใช้คนค้ำนะอยู่ต่างจังหวัดนะคะมีไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่เครดิตดีบัตรประชาชนใบเดียวออกรถได้นะคะดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นเพียง สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะในส่วนของแผ่นเพจของรถนะคะมีติดอยู่ให้เห็นชัดเจนเลขเครื่องเลขถังตรงรถปี สองพันสิบเก้า นะคะเช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้ข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนนะหัวน็อตซอกประตูเดิมๆสีเดียวกับตัวรถนะคะบอดี้ภายในสวยๆเลยนะไม่ช้ำนะคะลูกค้านี้คือสภาพรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะลูกค้ายังไม่ได้ปรับสภาพเลยนะนัดรีบมารีวิวให้ได้ชมกันก่อนเลยนะคะใครที่มองหารถวิชิงานนะคะอยากได้อัลติสตัวท็อปที่ราคาไม่แรงผ่อนสบายๆฟังก์ชันจัดเต็มนะคะคันนี้แนะนำเลยนะคะห้ามพลาดนะรีบติดต่อกันเข้ามาได้นะคะตามเบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอนะโทรมาแอดไลน์มาได้นะคะช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะคะเดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อนะในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์นะคะคันนี้เป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นะคะเครื่องยนต์ขนาดสี่สูบ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้านะคะรองรับน้ำมันเบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ อี แปดห้า เติมได้นะคะภายในห้องเครื่องยนต์นะสภาพเดิมๆเลยไม่มีพวกคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะสติกเกอร์คำเตือนต่างๆนะคะติดอยู่ครบเลยคานหน้าหม้อน้ำตรงๆไม่มีคดไม่มีงอไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อนะคะหรือว่ามาร์กแต้มสีจากโรงงานมีให้เห็นชัดเจนซีลนะคะซีลเดิมจากโรงงานนะคะสีเดียวกับตัวรถเลยนะเม็ดอาร์ตเบ้าโช้คมีให้เห็นเด่นชัดนะคะหัวน็อตแก้มด้านข้างหรือว่าหัวน็อตแก้มด้านในเนี่ยไม่มีรอยไขรอยเขียบเขยื้อนไม่มีรอยถอดเลยนะสภาพเดิมๆสวยๆเลยนะคะคานหน้ารถด้านในนะคะคานตรงๆนะ part อะไหล่มีให้เห็นชัดเจนนะคะไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อนะสภาพสวยมากนะคะลูกค้าการันตีโครงสร้างให้เลยนะเช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้ข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะคะหัวน็อตตรงแก้มด้านในอีกหนึ่งฝั่งสีเดียวกับตัวรถเลยนะหัวน็อตฝากระโปรงสีเดียวกับตัวรถเช่นกันไม่มีรอยไขรอยเขยับเขยื้อนนะคะฉงวนกันความร้อนยังอยู่สติกเกอร์มอกมีติดอยู่ครบนะคะเม็ดอาร์ตฝากระโปรงมีให้เห็นชัดเจนนะหรือว่าตาปั๊มโตโยต้าตรงฝากระโปรงนะคะมีให้เห็นเด่นชัดเลยนะลูกค้าบอกเลยว่าคันนี้สภาพสวยมากนะคะได้ไปโคตรคุ้มนะลูกค้าราคาถูกๆเลยนะคะ สี่ แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเป็นตัว TOP สุดเลยนะคะ อัลติส หนึ่งจุดแปด วี ปี สองพันสิบเก้า นะคะ รถหน่วยงานปลดระวางประวัติศูนย์นะ เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ รายได้ สอง เท่าของค่างวด เป็นเจ้าของรถคันนี้ได้นะลูกค้าแนะนำเลยนะคะ ใครสนใจรีบติดต่อหานัดได้เลยนะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมา แอดไลน์มาได้เลยนะ รับรองว่าไม่ผิดหวังนะคะสำหรับวันนี้ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลย วันนี้นัดขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ